เว้ย
อวยพรวันเกิดให้ลูกแหน่
อวยพรให้มึงอยู่ดีมีแห้งกันแหล้ว <laughs> อันขับรถขับเรือไปกันระวังแน่ล่ะ เออ หาเงินมันมันๆเบิ่งอัน เขตอันตรายอันตรายนั่นล่ะ ให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขเด้อ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาหอดมาถึงเนี่ย โอ้ยโรคโควิดไปแห้งหลายเนาะ
ไม่ใช่
สั่นตัวให้อยู่ดีมีแห้งตัว
ครับผม อวยพรวันเกิดให้ได้พ่อ
เออดี ดีและดี ทั้งดีทั้งหมด
เอาเนี่ย ส้นแก้วได้บ่ <laughs> มาส้นแก้วก็พอได้ครับมื้อนี้
เออ อวยพรตัว
君の
สุขภาพแข็งแรง หาเงินให้มันหมานร่ำรวยร่ำรวย ได้ผู้สาวคนหูผู้ดี
โอเค เอาส้นแก้วลืมส้นแก้วเนี่ย